เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กิจแบดบัดนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมา solo rank ใน หกสิบเก้า ดาวนะครับกับน้อง Ishar นะครับผมซึ่งฝั่งเราเนี่ยมีฟลอเรนติโนเม็ดส้มด้วยนะ แต่ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า Ishar เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแก้ทางอิกนิดพวกนี้ได้นะครับผมแล้วก็ comp ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย Ishar มันเก่งนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยมี skill หนีเลยนะยกเว้นฮายาแล้วก็แอทริกนะครับนอกนั้นก็ดูเหมือนจะหนียากนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้มาดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมผมเล่น Ishar มา สามสี่ เกมที่ผมชนะรวดๆเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แพนด้าอ้วนกับเราอีกอะ <laughs> แพนแพนด้านี่คือบังละมิดเลยนะ โอ้ต้องลดความอ้วนมันนะลูก ก็วันนี้จะเล่นเซตไอเทมนี้นะครับเซตไอเทมนี้ผมคิดมาแล้วว่าดีที่สุดสำหรับ Ishar นะครับผมสัตว์เลี้ยงตีแรงแล้วก็ท่าหนึ่งเราแรงมากนะครับโดยผมจะมีทรอยนะ แล้วก็ถ้าเกมนำคือออกเดเดมก่อนทรอยนะครับนี่พลังแฝงอันนี้นะครับผมพลังแฝงเนี่ยผมเอาที่แบบว่า last minion มาด้วยนะ เห็นปะผมตีทีเดียว minion ตายเลยนะครับผมซึ่งไอการเก็บ stack minion เนี่ยถ้าเก็บครบสิบเนี่ยจะได้เงินโบนัสมาพิเศษนะครับ ทำให้เราเกิดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็มาลองดูแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยมันเวทว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาหลอดเอ้ยเอาเด้แพนด้าเราสู้มัน ลินหุยสู้มัน เออ step เลี้ยงนี่ไงเดี๋ยวมันจะฟันเราก็ถอยนี่แต่แพนด้าเรายังตีอยู่ <laughs> ซึ่งเออเราต้องควบคุมสัตว์เลี้ยงดีๆนะใครจะเล่น Ishar นะครับเพราะว่า สัตว์เลี้ยงเก่งกว่าตัวเราเสมอนะครับผมผมต้องบอกเลยนะว่าถ้าเราไม่มีสัตว์เลี้ยงเราอ่อน อืมไปครับไปด้านล่าง เราเลเวลสี่แล้วนะครับ เอ่อการจะขังฮายานี่ผมว่าต้องขังแบบว่าด้านนอกนะ เดี๋ยวขังนี่ขังดักหน้าไปอย่างนี้ติดเอาฮะเอาเอาติดอีกรอบนึงเอานี่จะทุบมันลูก เออนั่นแหละลูกโอ้โหเราไม่มี skill สองเรียกกลับ กลับมาอืมสวยจัด เออโอ้โห เป็นยังไงอ๋อแต่ลูกสาวเราตายไปแล้วว่ะ ลินหุยเราตายไปแล้วนะครับ <laughs> ซึ่งลินหุยจะเกิดอีกสิบห้านาทีเอ้ยสิบห้าวินี่ไงสร้างเห็ดไป คือผมบอกเลยว่า Ishar เนี่ยถ้าสัตว์เลี้ยงตายเนี่ย แทบจะเป็นอะไรที่แบบว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ มา แพนด้าเรามาแล้วนะครับผมนี่ มาผมย้ำด้านล่างย้ำเยอะๆ อือ อือ โอ้โหตายว่ะ ผมไม่มีท่าสองเรียกกลับไงโอ้โห พลาดว่ะ แต่เรายังใช้ skill อะไรได้เหมือนเดิมนะแต่แบบว่าสัตว์เลี้ยงไม่มีช่วยตีนะครับผม อืม แต่ไม่เป็นไร อีกแค่สิบกว่าวิมันก็จะเกิดแล้วนะครับผมแพนด้าเรา เฮ้ยด้านล่างเยอะว่ะ สามเอ้ยแอทริก มันเอาว่ะ เอาสัตว์เลี้ยงเราเกิดพอดีเอาขังไปดิครับผมโอ้มันเอามาตะ แพนด้าสู้มันอุ้ยเฮ้ย อืมเอาดิ step เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนี่แน่ อืม เอาดิ กลับมาก่อนลูก จะตายว่ะแพนด้าเราเอาฟอเรนติโนเม็ดส้มมาตรงนี้ ท่าหนึ่งเออต้องอย่างงี้ โอ้โห มาครับ ผมว่าผมกลับบ้านก่อนดีกว่าผมใกล้จะตายแล้วนะครับผม อืมเดี๋ยวเราจะได้ตัดเลือด ด้านล่าง เอาอีกแล้ว โอ้โหสู้ไม่ได้ว่ะป่าเราสู้ไม่ได้ครับ เฮ้ยเฮ้ยมันมาทางนี้อ๋ออันติดักหน้านะ อ้าวแตกครับผมโอ้โห เอาแล้วไง เอาแล้วไงเพื่อนๆ ตอนนี้นี่ก็ผมสามคิว ถือว่าตอนนี้กำลังแบกทีมอยู่ <laughs> ไม่ใช่แบกหรอก last shot เขานะครับไปแพนด้าดึงกลับมาแอตทิกมันจะตีแพนด้าเราใช่ไหมนี่ไงแอตทิก ulti เอาเอาเอาโอ้ล้างสวยว่ะเทนเอามัน ใจเย็นลูกกลับมาก่อน แอตทิกนี่มันชอบตีแพนด้าเราจริงๆคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถเขาเรียกว่าทำให้ฝั่งตรงข้ามจ่าย skill ใส่สัตว์เลี้ยงเราได้นะครับอันนี้เป็นข้อดีเลยนะจริงๆเพราะว่าเวลา teamfight เนี่ย เขาก็จะแบบว่า เขาเรียกว่าจ่าย skill เปลืองอะนะครับผมพอเขาจ่าย skill เปลืองเนี่ยเขาก็จะไม่มี skill สู้กับทีมเรานะครับ คืออันนี้เป็นข้อดีเออตายว่ะทีมตายไป เฮ้ยได้ป้อมว่ะผมปิดผมปิดผมปิด ผมปิด ไม่เอาขังให้เออขังมาหลอดนี่แหละชอบปาดเรานี่นักเออตีมันลูกเออแพนด้าเราซ้อมเอาเอาเอาลุง เอาเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนพอเลนลำสวยโอ้โหลำโหดว่ะ ปาลูก <laughs> เอาว่ะผมห้าคิวครับ ผมบอกเลยว่าท่าหนึ่งแรงมากนะครับผมเซตนี้นะ คือท่าหนึ่งแรง แล้วก็สัตว์เลี้ยงเราตบแรงมากนะครับผมผมก็จะได้บูมสติ๊กแล้ว มาด้านบน สลับเลนกัน แต่ดูเหมือนว่าป้อมล่างเราจะแตกนะครับ เอาเฮ้ยเทนใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเราเราเราหาจังหวะขังสวยๆไม่ได้ครับ ต้องต้องรอจังหวะนะครับ โอ้ด้านล่างสู้ไม่ได้ว่ะฟลอเรนติโนเม็ดส้มสองลุมหนึ่ง ยังยังยังอยู่เหรอ ยังไงก็ตายครับผมผมว่าผม trade กลางได้นะ มามามา เฮ้ยมามาหลอดช็อกแสดงว่าเดี๋ยวต้องมีคนเดินมานี่ไงโอ้โห โอ้โหเขาเรียกว่าโอ้โหเรียบร้อยครับผม คือเขาเรียกว่าตามธรรมชาติ teamfight อะถ้ามาหลอดช็อกอะเพื่อนต้องตามใช่ป่ะผมก็เลยรอเลยเมื่อกี้ว่ายังไงเดี๋ยวต้องมีคนเดินมานะครับเอาเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง ไปแพนด้ามา ulti เราไปยืนหลังมันนี่ไม่โดน ulti ลูกสาวมาอือทุบมันลูกอือแพนด้าเราโอ้ยผมจะแตกว่ะ เออเอาดีเอาดีผมไม่ตาย <laughs> โอ้แต่เกือบตายเหมือนกันนะบางมากนะครับ อืมมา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 ป้อมกลางป้อมกลาง คือตอนนี้นี่เราฝั่งเรามีฮีโร่หกคนนะ <laughs> มาหลอดช็อกว่ะ เอาลูกสาวตีลินหุยลุย อือลินหุยเราลุยโอ้โหลินหุยเราตายว่ะ เอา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 ตายโอ้โหไม่เป็นไรเราไม่มีสัตว์เลี้ยงแต่เราก็ยังเรายังตีได้อยู่เรายังมีท่าหนึ่งเราถอยออกมาก่อน เฮ้ยท่าหนึ่งมา เอาเรียบร้อยเอ้ยเรายังมีขังอยู่นะ ขังได้นะครับถึงไม่มีสัตว์เลี้ยงก็ขังได้นะ อืม เอาดิเอาขังไปดิครับ เอ้า เอ้า ทำไมแอทริดเดินเดินผ่านวงเราไปอย่างนั้นมาดิ สัตว์เลี้ยงเรามาแล้วนะฮะแอทริดมันจะเอาเราให้ได้วะ ไปลุยลินหุย โอ้ถอยมาก่อนเอ้ยแต่เมื่อกี้แอทริดแบบ ผมว่าผม ulti แอทริดอยู่ในวงนะแต่แบบมันก็เดินออกมาเลยเหรอ อะไรผมงง ได้ยังไง ไปไปไป โอ้โหคาเฟนี่โดนฮายาโซโล่ด้านบนนะเพื่อน ตอนนี้นี่สัตว์เลี้ยงเราตีมังกรหกร้อยเอ้ยมีคนหลุดนะฉีหลุดนะครับเนี่ย เอาเรียบร้อยครับผม คือสัตว์เลี้ยงเราตบโคตรแรงเลยผมบอกเลยตบทีนี่ห้าหกร้อยนะถ้า late game นี่ตกเป็นพันเลยนะครับผมคือแรงมากนะครับ แล้วมันตบเร็วด้วยนะ เอาเดมันจะเอาป้อมกลางเราเราไม่ให้ว่ะเทนตาย ระวังเทน อืมเฮ้ยเฮ้ยลุงลุงเอาเดลุย คิดดูเมื่อกี้นี่ผมท่าเดียวท่าหนึ่งท่าเดียวนี่ประมาณพันห้าใส่ลุงนะ เพราะว่ามันมีสองไดสองไดเมจสองจังหวะนะครับ ขังไปก่อนว่ะผมจะตายว่ะ เฮ้ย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  กันว่ะกันว่ะผมต้องการแอทริดมันจะเข้าหาเราผมหนีก่อน เฮ้ยเข้าแล้ว เทนแตกว่ะโอ้โห ulti แล้วก็ไม่มีว่ะ ยังไง โอ้ติดมือมาหลอดสปินเลยเอามัน ลุย อุ้ย เอาเดสเต็ปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเอาดิ มันจะมาปั่นเราก็ถอยแต่สัตว์เลี้ยงเราตี <laughs> อุ้ยลูกสาวเราตีเออเป็นพันนะเอาดิ เอาดิ
Legendary!
ผมบอกเลยว่าจะเล่นหลบในหญ้านี้ไม่ได้นะสัตว์เลี้ยงเราตามถึงหญ้านะครับผมเออ เอาว่ะผมแปะคิวแล้วนะครับผม เอา dark ไหมเพื่อน ต้องบอกนะครับว่า Ishar เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่เก่งนะครับเมื่อเจอฮีโร่ comp แบบนี้นะครับผม เพราะว่าฮีโร่เขาแบบ skill หนีน้อยมากนะครับ มีเออขังได้เนี่ยแอทริดเรียบร้อยโดนเราขังโอ้โหไปไม่ถูกเลยครับผม ลูกสาวเราตบโคตรแรงครับเป็นพันอ่ะ
Enemy has been
อ้าวหมดตี้ว่ะเออยังยัง ยังเหลือลุงยังเหลือลุง อุ้ยสลิมสู้ไม่ได้มาเราปาบอลเองปึ๊บลูกสาวตบพันหนึ่งร้อย เอ้า
An ally has been defeated.
สู้ไม่ได้อีกโอ้คาเฟ่ปกติคาเฟ่มันต้องสู้ฮายาได้นะ
Your tower has been destroyed.
ถึงไหมเนี่ย เอาดิโอ้โหมันไม่ถึงครับ คือตัว Ishar มันแพ้ทางฮายานะ ฮายามัน skill พิ้วเยอะ
An ally has been defeated.
มาครับผมเล่นป้อมบนเลย ฟอร์เรนเม็ดส้ม
Your team has destroyed a tower.
สปินไปแล้วนั่นผมตีป้อมนะผมไม่สนนะครับผม เองจะไปเข้าไปฆ่าข้างในก็เรื่องของเอง
Your team has destroyed a tower.
เอ้า ฆ่าไม่ได้ด้วยโอ้โหฟอร์เรน ถอยมาก่อนครับเอาป้อมก่อน เออแพนด้าเราถอยมาลูก ถอยมาถอยมา
Shut down.
ผมเก้า kill ว่ะเอาว่ะตายศูนย์ assist แปดครับผม
Your team has destroyed a tower.
เป็นตัวหนึ่งที่เล่นป่วนดีนะ มาครับเช็คยาเช็คยาให้หมดมันอยู่บนสอง เช็คยาให้หมด
Your tower has been destroyed.
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอทริดเอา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 เลี่ยงโอ้โหแย่งมังกรไม่ได้ว่ะ ขังไปหนึ่งเฮ้ยผมก็ว่าผมก็ขังในวงนะแต่มันสไลด์ออกไง
Enemy has been defeated.
แต่ดูแบบ ulti เหมือนไร้ค่ามากเลย เอาว่ะเฮ้ย
Enemy onslaught.
ด้านบนฟอร์เรนตายอีกแล้ว ฮายามันเนียนบนว่ะกลับบ้านครับต้องกันว่ะ สลิมกลับบ้านแล้วผมได้ต่อเฮ้ยมันมีลุงไปด้วยว่ะต้องกลับไปช่วยว่ะ เอ้ยหรือว่าไม่ต้องช่วยวะไม่ต้องช่วยครับผมผมดันได้ สลิมคนเดียวไหวแค่กันบ้านอ่ะเอาดิ
Tower.
เอาดิผมลุยต่อเอาดิแพนด้าหลินหุ้ยเราตบมัน มาเราช็อก เอามันลูกเออ
Team has destroyed a tower.
เอามัน ไอ้มาหลอดนี่หลายรอบแล้วโอ้โหกูจะตาย เอามันลูกเราปาไปหนึ่งทีแตกครับผมมาหลอด อ้าวอ้าว โอ้โหแต่แพนด้าเราตายว่ะเราไม่มีสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ
Legendary! Enemy bloodbath!
สิบคิวว่ะสิบคิว เป็นไง Ishar อย่างโหด
An enemy has been defeated.
โอ้เราไม่มี skill ช่วยเพื่อนว่ะ โอ้เพื่อนเราตายหมดเลยสลิมไหวเหรอ
Ally has been defeated.
ไม่ไหวครับสัตว์เลี้ยงเราก็ไม่มีอ่ะ ต้องถอยก่อนนะครับผม สัตว์เลี้ยงเราไม่เกิดแล้วคือเราทำอะไรไม่ได้นะครับเพื่อนๆ แต่มันจะแตกสามทางละ อ้าวเฮ้ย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 ฝั่งตรงข้ามมันไม่กันบ้านว่ะเฮ้ย เอ้าเอ้ารีบกลับไปกันเร็วเพื่อนฝั่งตรงข้าม เอ้า เอ้า อะไร เมื่อกี้คือฝั่งตรงข้ามไม่มีใครไปกันบ้านนะครับผม แล้วมันก็แตกนะครับ คือฟอร์เรนก็เข้าไปติดเดียวแตกเลยเอ้าจบแบบงงๆโอ้ผมนึกว่าจะได้บูต่อนะครับผมนี่เจ็ดสิบดาว ผมทำได้ไปเท่าไหร่อ่ะยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เองเหรอ ผมว่าเราก็ทำไปเยอะนะหรือว่ามันไม่รวมกับ สัตว์เลี้ยงที่เราตีวะน่าจะรวมนะครับผม สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับค่อนข้างที่จะ กระโดดไปเลยนะครับผมสำหรับคะแนน Ishar นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันเก่งนะครับผมถ้าเจอ comp ที่เล่นได้นะครับ Ishar เนี่ย ทำ damage ไปแสนหนึ่ง น้อยกว่าสลิมนิดนึงนะครับผม นี่ก็เซต item นี้ผมว่าดีสุดแล้วนะครับก็เอาไปลองดูก็ได้สำหรับ Ishar นะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ